สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นนะครับไปดูผลงานเมื่อคืนกันก่อนเลยครับผลงานบอลเต็งวันที่ 19 ในคืนวันที่ 18นะครับก็ต้องบอกว่าสเต็ปแตก 2 วันติดแล้วนะครับบอลเต็งบินแรกนะครับเป็นโบคาจูเนียร์นะครับที่เปิดบ้านเอาชนะ CA พลาเทนเซ่นะครับ3-1 ทีเด็ดของราชันคู่นี้ให้ต่อโบคาจูเนียร์ในเลทครึ่งลูกนะครับผลสรุปบินนี้กินเต็มครับบินที่2นะครับเป็นคาซาเปรียนะครับที่เปิดบ้านแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ1-2 ทีเด็ดของราชันคู่นี้นะครับให้สูงไปนะครับ2ลูกครึ่งครบ3จบ90นาทีนะครับคู่นี้ยิงกัน3ลูกนะครับกินไปครึ่งส่วนสเต็ป3ของราชันวันนี้นะครับคู่แรกเป็นโบคาจูเนียร์นะครับต่อครึ่งลูกคู่นี้กินเต็มคู่ที่2นะครับต่อขับออโรล่านะครับครึ่งลูกก็สามารถบุกเอาชนะได้ 1-0 นะครับคู่นี้กินเต็มและคู่ที่3นะครับรองกุมบายาปอปอนะครับคู่นี้จบ 1-1 นะครับกินไปครึ่งก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกในกลุ่มเลยนะครับเมื่อคืนใครตามราชันนะครับก็บวกทั้งเต็งและสเต็ปเลยครับและนี่คือผลงานล่าสุดของราชันบอลเต็งนะครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับที่เด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ @rbt1488 จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย rbt1488 หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเขามีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับแล้วอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับทางกลุ่มของเราไม่มีเก็บรายเดือนครับหากทุกท่านนะครับอยู่กลุ่มอื่นและเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะครับหรือถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านด้วยครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับและสำหรับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 20 นะครับสิงหาคม 2566 วันนี้ก็ 4 คู่นะครับหยิบมาวิเคราะห์หน้าช่องทาง YouTube กันเหมือนเดิมนะครับโปรแกรมฟุตบอลวันอาทิตย์นี้นะครับมีนัดตกค้างพรีเมียร์ลีกนะครับลงเตะ 2 คู่ด้วยกันนะครับก็หยิบยกมาทั้ง 2 คู่นะครับและอีก 2 คู่ไปกันที่ศึกลาลิก้าสเปนครับคู่แรกนะครับแอสตันวิลล่าเปิดบ้านพบเอเวอร์ตันคู่ที่2เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านพบเชลซีคู่ที่3บาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านพบคาดิสและคู่ที่4นะครับเรอัลเบติสเปิดบ้านพบกับแอตมาดริดไปกันที่คู่แรกนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเป็นทางด้านแอสตันวิลล่านะครับเปิดสนามวิลล่าปาร์คนะครับพบกับทางด้านเอเวอร์ตันครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่ 20 นะครับลงเล่นไปแล้ว 1 นัดก็เป็นการแพ้มานะครับเก็บได้ 0 แต้มเข้าอยู่ที่ 0% ส่วนเอเวอร์ตันนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 15 ลงเล่นไป 1 นัดครับก็เป็นการแพ้มาเช่นกันนะครับเก็บได้ 0 แต้มเข้าอยู่ที่ 0% เกมในบ้านซีซั่นนี้นะครับแอสตันวิลล่ายังไม่เคยเล่นเลยนะครับเข้าอยู่ที่ 0% ส่วนเอเวอร์ตันนะครับซีซั่นนี้ยังไม่เคยเล่นเกมเยือนเช่นกันครับเข้าอยู่ที่ 0% สถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นแอสตันวิลล่านะครับที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนเลยครับเอาชนะไป 4 ครั้งนะครับเสมอกัน 1 ครั้งและเอเวอร์ตันไม่เคยเอาชนะได้เลยนะครับเกมล่าสุดเอเวอร์ตันเปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่า0-2 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านแอสตันวิลล่านะครับเป็นแอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะเอเวอร์ตัน2-1 อัตราการทำเงินนะครับแอสตันวิลล่ากินตังเอเวอร์ตันไปได้ 4 ครั้ง คู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอ 5 นัดล่าสุดนะครับจบต่ำไป 3 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการของแอสตันวิลล่านั้นถือว่าดูดีเลยนะครับโดยชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 1 เข้าวินไป 7 จบเกมสูงไป 6 เกมล่าสุดบุกแพ้นิวคาสเซิลนะครับ5-1 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะลาซิโอ 3-0 เปิดบ้านเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด 3-3 และเปิดบ้านชนะไบรตันนะครับ2-1 ส่วนเอเวอร์ตันนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกการถือว่าดูดีเช่นกันครับโดยชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ฟูลแลม 0-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดครับบุกชนะสโต๊กซิตี้ 0-1 บุกเสมอโบรตัน 0-0 และบุกชนะวีแกนแอตแลนติกนะครับ 0-1 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดครับแอสตันวิลล่ายิง 20 เสีย 16 ผลต่างบวก 4 เฉลี่ยได้ 2 ลูกต่อเกม ส่วนเอเวอร์ตันนะครับยิง 12 เสีย 7 ผลต่างบวก 5 เฉลี่ยได้ 1.2 ลูกต่อเกม สภาพความพร้อมวันนี้นะครับแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านน่าจะใช้งานบูบากากามาร่าโอริวัตกิน และมุซาเดียบี ส่วนเอเวอร์ตันนะครับวันนี้ใช้อามาดูโอนาน่าอับดูไลดูกูเร่และโดมินิกคันเวิร์ดเลวินครับสำหรับ rate ราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับต่อครึ่งกบลูกราคา 2-1 ลูก โดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับแอสตันวิลล่าชนะจ่ายอยู่ที่ 0.91 เอเวอร์ตันชนะจ่ายอยู่ที่ 0.99 ส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดินราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกครึ่ง ราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้แอสตันวิลล่าเจ้าบ้านนะครับชนะจ่ายอยู่ที่ 1.7 เท่าเอเวอร์ตันชนะจ่ายอยู่ที่ 4.5 เท่า และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.7 เท่าครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับแอสตันวิลล่าถ้าต่อ 1 ลูกนะครับเจอ 5 นัดล่าสุดผ่านได้ 2 ครั้ง ส่วนเอเวอร์ตันนะครับถ้าเป็นฝ่ายรอง 1 ลูกนะครับเจอ 5 นัดล่าสุดผ่านได้ 1 ครั้ง สูงใน rate 2 ลูกครึ่งนะครับแอสตันวิลล่าเจอราคานี้ 5 นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้ง ส่วนเอเวอร์ตันนะครับสูง 2 ลูกครึ่งนะครับเจอ 5 นัดล่าสุดนะครับผ่านได้ 3 ครั้ง บอกได้เลยนะครับว่าเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าเตรียมเข้าวินกิน 3 คะแนนแบบไม่ต้องเหนื่อย แม้ล่าสุดนะครับจะเพิ่งพ่ายยับให้กับนิวคาสเซิล1-5 ชนิดที่ต้านทานไม่ไหวครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าทริปเยือนเซนต์เจมส์ปาร์คมันยากเกินที่จะรับมือจริงๆครับขณะที่การได้ลงบู๊ในรังเหย้าของตัวเองคืนนี้นะครับน่าจะช่วยกู้ความมั่นใจกลับมาได้บ้างไม่มากก็น้อยแหละครับประกอบกับเอเวอร์ตันเองนะครับก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่น่ากลัวอะไรเลยครับยิงล่าสุดนะครับเพิ่งแพ้คารังให้กับฟูแล่ม 0-1 ต้องบอกเลยว่าแย่อีกแล้วครับจากแมตช์อุ่นเครื่องที่สุดหรูนะครับสู่การเผชิญความจริงที่น่าผิดหวังครับปิดท้ายกับสถิติการพบกัน4ครั้งที่ผ่านมาก็เป็นฝ่ายปราชัยรวดทั้ง4ครั้งเลยครับฉะนั้นนะครับไม่แปลกที่จะขอเทใจไปต่อแบบเต็มกำลังครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่แอสตันวิลล่านะครับใน rate ครึ่งกบลูกครับฟันธงแอสตันวิลล่าเอาชนะเอเวอร์ตัน2-0 จัดไปครับ ไปกันที่คู่ที่ 2 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมนะครับพบกับทางด้านเชลซีครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับในดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับเวสต์แฮมอยู่อันดับที่ 13 นะครับลงเล่นไปแล้ว 1 นัดก็เป็นการเสมอมานะครับเก็บได้ 1 แต้มเข้าอยู่ที่ 0% ส่วนเชลซีนะครับอยู่อันดับที่ 11 ลงเล่น 1 นัดก็เสมอมาเช่นกันนะครับเก็บได้ 1 แต้มเข้าอยู่ที่ 0% สถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันมานะครับเป็นเชลซีนะครับที่ทำได้ดีกว่าเอาชนะไป 3 ครั้งเสมอกัน 1 ครั้งนะครับแล้วเวสต์แฮมเคยเอาชนะไปได้ 1 ครั้งเกมล่าสุดนะครับเวสต์แฮมเปิดบ้านเสมอเชลซี 1-1 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับกลับกลายเป็นทางด้านเวสต์แฮมนะครับ5นัดล่าสุดนะครับกินตังเชลซีไปได้ 3 ครั้ง คู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับจบต่ำไป 3 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมด้วยการของเวสต์แฮมนะครับต้องบอกว่าช่วงหลังเริ่มแผ่วนะครับโดยชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 เข้าวินไป 5 จบเกมสูงไป 9 เกมล่าสุดบุกเสมอบอร์นมัธ1-1 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านเอาชนะลีดยูไนเต็ดครับ3-1 ส่วนเชลซีนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมด้วยการถือว่าแย่เลยเลยครับโดยชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 2 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอลิเวอร์พูล1-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกเสมอนิวคาสเซิล1-1 บุกแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด4-1 และบุกแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ1-0 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับเวสต์แฮมยิง 23 เสีย 19 ผลต่างบวก 4 เฉลี่ยได้ 2.3 ลูกต่อเกมส่วนเชลซีนะครับยิง 18 เสีย 14 ผลต่างบวก 4 เฉลี่ยได้ 1.8 ลูกต่อเกม สภาพความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าบ้านเวสต์แฮมนะครับน่าจะใช้งานโทมัสซูเซก ลูคัสปาเกตา จารอดโบเว่น และมิคาเอลอันโตนิโอ ส่วนเชลซีนะครับวันนี้มีมอยเซส ไกเซโด เอนโซ เฟอร์นันเดส ลาฮิมสเตอร์ลิง และนิโคโลแจ็กสันสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เชลซีนะครับบุกต่อปอราคา 2 ครึ่งลูก โดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของเวสต์แฮมนะครับตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับส่วนสูงต่ำโอเวอร์เดอร์ราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกครึ่ง ราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เวสต์แฮมชนะจ่ายอยู่ที่ 3.17 เชลซีชนะจ่ายอยู่ที่ 2.11 และถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.47 ครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเวสต์แฮมถ้าเป็นฝ่ายรองครึ่งลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้1ครั้งส่วนเชลซีนะครับถ้าเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้3ครั้งสูงในเรท2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับเวสต์แฮมเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้2ครั้งส่วนเชลซีนะครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับเจอ5นัดล่าสุดไม่เคยผ่านได้เลยครับทีมเยือนเชลซีนะครับจากแมตช์ล่าสุดนะครับที่เปิดรังเจ้าลิเวอร์พูล1-1 ต้องบอกได้เลยนะครับว่าพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมและดูดีมีอนาคตอยู่พอสมควรครับแม้จะต้องใช้เวลาปรับจูนอีกเพียบนะครับแต่แดนกลางคือหัวใจสำคัญและค่อนข้างแบกทีมได้มากเลยทีเดียวครับสอดคล้องกับทีมเยือนเวสต์แฮมนะครับที่ผลงานช่วงหลังหวังพึ่งพายากครับเสียประตูมากมายก่ายกองร่วมๆ10 เม็ดจาก4นัดอีกด้วยนะครับมองว่าลอนดอนดาร์บี้ครั้งนี้นะครับน่าจะเสร็จตัวแทนจากสีน้ำเงินแน่นอนครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อนะครับรอรับทรัพย์สบายใจสุดครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับต่อเชลซีนะครับในเรทปอปอครับฟันธงเชลซีเอาชนะเวสต์แฮมได้2-1 จัดไปครับ คู่ที่3นะครับเดี๋ยวไปกันที่ศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นการพบกันระหว่างบาร์เซโลนานะครับเปิดสนามคัมนูพบกับทางด้านคาดิสครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับโดยในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่ 11 ลงเล่นไป 1 นัดครับก็เป็นการเสมอมานะครับเก็บได้ 1 แต้มเข้าอยู่ที่ 0% ส่วนคาดิสตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 ลงเล่นไป 1 นัดครับก็เป็นการชนะมานะครับเก็บได้ 3 แต้มเข้าอยู่ที่ 100% สถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นบาร์เซโลนานะครับที่ทำได้ดีกว่าเล็กน้อยเอาชนะไป 2 ครั้งนะครับเสมอกัน 2 ครั้งและคาดิสเอาชนะไปได้ 1 ครั้ง เกมล่าสุดนะครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านชนะคาดิส2-0 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับเป็นทางด้านคาดิสนะครับ5นัดล่าสุดนะครับกินตังบาร์เซโลนาไปได้3ครั้งคู่นี้เป็นบอลต่ำนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดจบต่ำไป4ครั้งครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมธุรการของบาร์เซโลนาถือว่าดูดีอยู่นะครับโดยชนะ5เสมอ1แพ้4เข้าวินไป5จบเกมสูงไป5เกมล่าสุดบุกเสมอเกตาเฟ่0-0ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์4-2เปิดบ้านชนะเรอัลมาดริด3-0และเปิดบ้านชนะมายองกา3-0ส่วนคาดิสนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมธุรการถือว่าดูดีเช่นกันครับโดยชนะ5เสมอ3แพ้2เข้าวินไป4จบเกมสูงไป1เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอาราเบส1-0ส่วนเกมเยือนล่าสุดครับบุกเสมอคอร์โดบานะครับ1-1บุกเอาชนะเอสปันยอน0-1และบุกเสมอเอลเช่นะครับ1-1ฟอร์มการยิงประตู10นัดล่าสุดนะครับบาร์เซโลนายิง19เสีย14ผลต่างบวก5เฉลี่ยได้ 1.9 ลูกต่อเกมส่วนคาดิสนะครับยิง14เสีย7ผลต่างบวก7เฉลี่ยได้ 1.4 ลูกต่อเกมสภาพความพร้อมวันนี้นะครับบาร์เซโลนาเจ้าบ้านน่าจะใช้งานเอสซาเซรีอิคายกูโดกันและโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ส่วนคาดิสนะครับวันนี้ใช้งานรูเบนอังการาสคริสโตเฟอร์รามอสและโรเจอร์นะครับสำหรับเรราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้เจ้าบ้านบาร์เซโลนานะครับต่อ1ลูกครึ่งกับ2ราคา2-2 ลูกโดยอัตราค่าน้ำผลตอบแทนของคาดิสนะครับตอนนี้เป็นน้ำล้นนะครับส่วนสูงต่ำโอเวอร์ราคาบนอยู่ที่3ลูกราคา2อยู่ที่2ลูกครึ่งครบ3ส่วนนั้นราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้บาร์เซโลนานะครับชนะจ่ายอยู่ที่ 1.21 คาดิสชนะจ่ายอยู่ที่12เท่าเลยนะครับและถ้าเสมอกันจ่ายอยู่ที่6เท่าครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับบาร์เซโลนาถ้าต่อในเลท1ลูกครึ่งครบ2นะครับเจอ5นัดล่าสุดไม่เคยผ่านได้ครับส่วนคาดิสนะครับถ้ารองในเลท1ลูกครึ่งครบ2นะครับเจอ3ครั้งผ่านได้2ครั้งสูงในเลท3ลูกนะครับบาร์เซโลนาเจอราคานี้5นัดล่าสุดผ่านได้1ครั้งส่วนคาดิสนะครับสูง3ลูกครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้1ครั้งครับบาร์เซโลนานะครับมองถึง3แต้มแน่นอนหลังจากทำได้เพียงแค่เสมอกับเกตาเฟ่ในเกมแรกนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเกมนี้พวกเขาได้เล่นในถิ่นคัมนูนะครับน่าจะหวังผลการแข่งขันในเกมเหย้านัดแรกของฤดูกาลได้ไม่ยากครับและเมื่อมองไปที่ทีมเยือนคาดิสนะครับแม้จะชนะอาราเบสมา1-0 ก็จริงนะครับทว่าเกมนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยครับอีกทั้งสถิติการพบกันในซีซั่นที่แล้วก็เป็นทางบาร์เซโลนานะครับที่ชนะขาดลอยทั้งไปและกลับอีกด้วยครับมองดูแล้วนะครับราคาลูกครึ่งครบ2นะครับดูแล้วไม่ยากอะไรในการลุ้นต่อในเกมนี้ครับเพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับขอต่อไปที่บาร์เซโลนานะครับในเลท1ลูกครึ่งครบ2ครับฟันธงบาร์เซโลนาชนะคาดิส4-1จัดไปครับ คู่ที่4นะครับคู่สุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับเรายังอยู่ในศึกลาลิก้าสเปนนะครับจะเป็นการพบกันระหว่างเรอัลเบติสนะครับเปิดสนามเบนิโตบิยามารินนะครับต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 2:30 ตามเวลาบ้านเรานะครับในอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับเรอัลเบติสอยู่อันดับที่6ลงเล่นไป1นัดครับก็เป็นการชนะมานะครับเก็บได้3แต้มเข้าเลยที่ 100% ส่วนแอตมาดริดนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่2ลงเล่น1นัดครับก็เป็นการชนะมาเช่นกันครับเก็บได้3แต้มเข้าเลยที่ 100% สถิติ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับเป็นแอตมาดริดนะครับทำได้ดีกว่าชัดเจนเลยครับเอาชนะไป4ครั้งนะครับเสมอกัน1ครั้งและเรอัลเบติสไม่เคยชนะได้เลยนะครับเกมล่าสุดครับแอตมาดริดเปิดบ้านชนะเรอัลเบติส 1-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านเรอัลเบติสนะครับย้อนไปเมื่อปี 2022 ก็เป็นเลอันเบติสครับเปิดบ้านแพ้แอตมาดริด1-2 อัตราการทำเงินนะครับแอตมาดริดกินตังเลอันเบติสไปได้ 4 ครั้ง คู่นี้เป็นบอลสูงนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดจบสกอร์สูงไป 3 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมธุรการของเลอันเบติสถือว่าแย่เลยเลยครับ โดยชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 5 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดบุกเอาชนะบียาเรอัล1-2 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้เลอันโซเซดาด0-1 เปิดบ้านเสมอเบอร์ลี่1-1 และเปิดบ้านแพ้โมนาโก1-3 ส่วนแอตมาดริดนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมธุรการยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับโดยชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 6 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะกรานาดา3-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดครับบุกชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้1-2 บุกแพ้เกาหลีใต้ออสตา3-2 และบุกเสมอบียาเรอัล2-2 ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดล่าสุดนะครับเลอันเบติสยิง 9 เสีย 13 ผลต่างลบ 4 เฉลี่ยได้ 0.9 ลูกต่อเกม ส่วนแอตมาดริดนะครับยิง 18 เสีย 13 ผลต่างบวก 5 เฉลี่ยได้ 1.8 ลูกต่อเกม สภาพความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าบ้านเลอันเบติสจะใช้งานอิสโกอโยเซเปเรสบอคาอิเกลเซสส่วนแอตมาดริดนะครับวันนี้ใช้งานโรดิโกเดปอโทมัสเซอร์มาอองตนกริสมันและแมฟฟิสเดปายสำหรับเรราคาแฮนดิแคปของเกมคู่นี้นะครับเปิดมาราคาแรกให้แอตมาดริดนะครับบุกต่อครึ่งลูกราคา2ปปอัตราค่าน้ำผลตอบแทนนะครับเลอันเบติสชนะจ่ายอยู่ที่ 0.90 แอตมาดริดชนะจ่ายอยู่ที่ 1 เท่า ส่วนสูงตามโอเวอร์เดินราคาบนอยู่ที่ 2 ลูกควบ2ลูกครึ่งราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับส่วนทางด้านราคา1คูณ2ในวันนี้นะครับเปิดมาราคาแรกเลอันเบติสชนะจ่ายอยู่ที่ 3.6 เท่าแอตมาดริดชนะจ่ายอยู่ที่ 2 เท่านะครับและเสมอกันจ่ายอยู่ที่ 3.3 เท่าครับแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเลอันเบติสถ้ารองในเลทครึ่งลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดไม่เคยผ่านได้ครับส่วนแอตมาดริดนะครับถ้าต่อครึ่งลูกนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 3 ครั้ง สูงในเลท2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับเลอันเบติสเจอราคาที่5นัดล่าสุดผ่านได้ 1 ครั้ง ส่วนแอตมาดริดนะครับสูง2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับเจอ5นัดล่าสุดผ่านได้ 1 ครั้งครับเลอันเบติสนะครับทำผลงานได้เยี่ยมหลังบุกเอาชนะบีอาร์เรอันทีมที่เก่งในบ้าน ก็คงกลับมาเล่นในถิ่นตัวเองด้วยความมั่นใจสูงลิบเลยนะครับแม้คู่แข่งในวันนี้จะเป็นถึงแอตมาดริดก็ตามนะครับถ้าว่าสถิตินอกบ้านตราหมีในลาลิก้าเมื่อซีซั่นก่อนไม่สู้ดีครับเมื่อเข้าวินได้เพียงแค่ครั้งเดียวตลอด 5 นัดหลัง ส่วนปูมหลังเก่าๆนะครับทีมจากเมืองหลวงก็อาจจะยกพลมาชนะบ่อยๆนะครับแต่สถานการณ์ต้นซีซั่นแบบนี้อะไรก็ไม่ง่ายครับเพราะร่างกายยังไม่ฟิตกันครับแถมเบติสมั่นใจมาจากแมตช์ล่าสุดครับทรงนี้นะครับวางบอลรองนะครับในราคาครึ่งลูกไปดีกว่าครับคู่นี้เลือกเชียร์เลือกลงทุนครับรองไปที่เลอันเบติสครับในเลทครึ่งลูกครับฟันธงคู่นี้เสมอกัน1-1 จัดไปครับและก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้นะครับเรามาสรุปกันอีกทีนึงครับคู่แรกนะครับต่อแอสตันวิลล่าครึ่งควบลูกคู่ที่2ต่อเชลซีปอปอคู่ที่3ต่อบาร์เซโลนาลูกครึ่งควบ2และคู่ที่4นะครับรองเลอันเบติสในเลทครึ่งลูกครับและขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ